นะคะ เราไม่เหมือนลูกปลาหรือลูกเต่าที่ ออกมาแล้ว มันก็เลี้ยงตัวเองได้ เราต้องพึ่ง ถ้าไม่ใช่พ่อแม่จริงๆก็ต้องเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ให้เขาดูแล ถ้าเผื่อไม่มีใครเอาหัวนมใส่ปากเราตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็คงจะโตมาจนถึงแค่นี้ไม่ได้ หรือถ้าเผื่อเรา ถ่ายออกมาไม่มีใครเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เราเนี่ยเราก็คงเปื่อยตายไปแล้วนะคะถ้าเรานึกถึงตรงนี้พ่อกับแม่ จะแลดูเหมือนห่างเหินกับเราอย่างไรแต่เขาก็ฟูมฟักรักถนอมเรามา เขาก็อย่างว่าแหละคือเขาก็อาจจะเป็น นกหรือเขาก็อาจจะเป็นไก่ในขณะที่เราเป็นเป็ดเราก็มีความรู้สึกว่า โอ้ยมันทนกันไม่ได้แต่นึกไปเถอะค่ะ พ่อแม่ก็ต้องรักถ้าไม่รักนะคะถึงเขาจะไม่ไถ่ไม่ถามเรา4 ปีที่เราอยู่หอเขาคงไม่ให้สตังค์เรามาใช้จ่ายอยู่อย่างนี้ได้หรอก แต่เขาเป็นคนที่คิดว่าความรักเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาพูดกันอยู่เสมอแล้วก็ต้องมา บอกกันว่านี่พ่อรักลูกนะแม่รักลูกนะเขาก็เป็นเขาอะนะคะ และถ้าเขาไม่รักเราเนี่ยพอเราบอกว่า เราอยากจะปลีกตัวออกมาเขาก็คงไม่โวยวายเขาคงบอกไปเลยลูก นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเขารักแต่วิธีรักของเขาเนี่ย มัน ไม่เหมือนที่เราหวังเอาไว้ เราก็เลยทุกข์ ถ้าเผื่อ เราเชื่อคำสอนของ พระพุทธเจ้านะคะท่านบอกใจของคนเนี่ยค่ะถ้ามันไม่กตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่เนี่ยมันเป็นใจรั่ว ถ้วยแก้วรั่วเราใส่น้ำไว้มันก็ไม่อยู่ใจรั่วเนี่ยคุณงามความดีมีเท่าไหร่มันก็อยู่ไม่ได้ และถ้าเผื่อเกิดเราหักหาน้ำใจเขาเราออกจากบ้านไป พ่อกับแม่เขาอาจจะเส้นเลือดแตกหรือเขาเป็นอะไรไปแล้วเราทำใจได้ไหมว่าเรื่องของเขาอ่ะเขาอยากทำให้ เส้นเลือดเขาแตกเองอ่ะนะคะ ถ้าเรานึกไปไกลถึงแค่นี้แล้วเราทำใจไม่ได้เนี่ยค่ะเชื่อครูเถอะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยอย่างน้อยที่สุดขอให้เราได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อน แล้วอย่าไปคิดสิคะว่าโอ้ยเราอยู่ในบ้านแล้วเราอึดอัดใจเพราะว่าแม่เป็นคนชอบโวยวายพ่อเป็นคนไม่เคยถามไถ่หรือห่วงใยเราเลย เราทำตัวเราเป็นแสงอุ่นๆในบ้านเขาไม่ถามเราเราถามเขา เราไปประจบเขาเราไป พ่อเหนื่อยมาพ่อเอาน้ำไหมรินน้ำไปให้พ่อสักแก้วหนึ่งแม่ขี้บ่นเราบอกแม่จ๋า แม่บ่นเนี่ยแม่เหนื่อยนะแม่อย่าบ่นเลยหรือว่าเราดูว่าแม่ชอบอะไรแล้วก็หาสิ่งที่แม่ชอบมาชวนเขาพูดชวนเขาคุย เขาก็เปลี่ยนได้ของอย่างนี้เนี่ยค่ะความรักเนี่ยมันเป็นบอกแล้วน้ำประสานโลกประสานใจ เราพยายามเข้าใจเขา แต่เราอย่าพยายามที่จะคิดว่าเขาควรจะตามกิเลสเราสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ย มันเป็นความเห็นแก่ตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะความเป็นลูกเนี่ยทำให้เราคิดว่า เราเป็น เจ้านายน้อยๆที่พ่อแม่เขาจะต้องมาเอาใจมาตามกิเลสของเรา และยิ่งเราอยู่คนเดียวนานเท่าไหร่เนี่ยไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มมากขึ้น มันไม่อยากไปยุ่งกับคนอื่นมันไม่อยากไปทนอะไรทั้งนั้น เราเปลี่ยนใจสมัยนะคะว่าเราเนี่ยได้โบนัสมา ไม่ต้องตอบแทนบุญคุณไม่ต้องทำอะไรให้พ่อแม่เลยถึง4 ปีคราวนี้เรากลับไปเขาแก่แล้วมีอะไรที่เราจะทำให้เขาชื่นใจ เหมือนที่เรา ไม่เคยให้ความทุกข์กับเราเลยเราอยากได้เงินเท่าไหร่เขาก็ให้เราเราอยากเรียนเขาก็ให้เราเรียนถ้าเกิดพ่อเป็นคนจีนบางคนเนี่ยเขาไม่ให้ลูกสาวเรียนแล้วล่ะนะคะเขาจับเอาไปแต่งงานหรือเขาจับเอาไปทำอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเรานึกถึงในแง่ที่ดีและใจของเราเนี่ยจะได้มีกำลังใจ แล้วถ้าเกิดเราปรับเราอย่างที่รู้ว่า พ่อแม่อาจจะชื่นใจแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งก็ได้ลองดูข้อสำคัญคือให้เราเอาใจของเราให้เขาก่อนนะคะใจเนี่ยมันเหมือนบ่อน้ำซับน้ำซึมถ้าเกิดเราค่อยๆขุดลงไปเนี่ย น้ำมันจะซึมเหมือนเราไปนั่งที่หาดทรายแล้วเราขุดขุดขุดทรายเล่นเดี๋ยวเนี่ยมันจะมีน้ำเข้ามาในไอ้บ่อที่เราขุด มันแลดูเหมือนนิดเดียวค่ะแต่ถ้าเราค่อยๆตักอย่างรู้จังหวะ ตักไปจอกมันจะหมดละ แต่ทิ้งเวลาไว้อีกสักหน่อยมันก็ซึมมาได้อีกจอกมันก็ซึมมาได้อีกจอกมันไม่มีวันหมดนะคะความรักเนี่ยถ้าเกิดเรา รักเป็นเนี่ย มันไม่เคยแห้งมันไม่เคยหมดแล้วมันก็จะหล่อเลี้ยงใจของเราให้ชื่นใจด้วยเพราะพอเห็นแม่ที่เขาขี้บ่นจู้จี้เขาชื่นใจเขาไม่บ่นหรือพ่อไม่ต้องขอบใจเราพอเรารินน้ำไปให้เขาหน่อยหนึ่งแล้วเขา ชื่นใจเนี่ยเราก็ชื่นใจไปด้วยเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าโอ๊ยกลับไปอยู่บ้านแล้วมันจะทุกข์แค่ไหนมันจะน่ารำคาญแค่ไหนมันจะน่าเบื่อแค่ไหนความคิดของเราเองมันเป็นเงาที่ทำเป็นผีหลอกเรานะคะเปลี่ยนใหม่ อย่าไปคิดค่ะอยู่กับความจริงเลยทำใจเหมือนพระอาทิตย์เที่ยงวันและอะไรเกิดขึ้นเราทำจริงๆเลย และผีเงาของความคิดมันก็จะไม่มาหลอกเรานะคะ รักแท้ แพ้ระยะทางจริงหรือเปล่า ไม่จริงหรอกนะคะถ้าเปิดรักแล้วมันแพ้ระยะทางนี้แปลว่าถึงเราอยู่ใกล้แค่ไหนมันก็ยังมีระยะอยู่นั่นแหละที่มันจะมีอะไรแทรกเข้ามาได้ ถ้าเรา คิดว่าเราจะทนเหนื่อยจะทน ต้องคอย ระวังระแวงอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆก็เอานะคะแต่ถ้าเผื่อเราคิดว่า ถ้ารักแท้เนี่ยมันต้อง เชื่อใจกันมันต้อง ให้เกียรติกันมันต้องไว้วางใจกันได้ เราก็หาแบบที่สบายๆอย่างนั้นนะคะ รักคนมีเจ้าของแล้วผิดหรือเปล่าผิดศีลข้อ3และถ้าเผื่ออย่างที่ครูบอกอะค่ะเราทำเหตุอย่างไรไว้เราก็จะต้องได้ต้นอย่างนั้นถ้าเรารักคนที่มีเจ้าของแล้วแล้วเราไปเอาของของเขามาอีกไม่ช้าไม่นานกับพริบตาทีเดียวมันก็จะมีคนอื่นมาเอาของเราไปนะคะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆอาจารย์จะเลือกใครคะระหว่างคนที่เรารักกับคนที่คู่ควร คนที่คู่ควรนี้ก็ไม่บอกนี่ว่าใครว่าคู่ควรกับเรา ถ้าเผื่อเราพบว่าคนที่คู่ควรนี้เขาเป็นคนที่มีคุณธรรมเขาดีแบบลูกศิษย์อาจารย์ทิสาปโมกคนนั้นนะคะเราก็ควรจะเลือกคนที่คู่ควรเพราะคนที่เรารักเนี่ยตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่าเรารักด้วยใจที่ เห็นตามความจริงหรือว่าเขาถูกกิเลสเราเพราะคนบางคนเนี่ยเขาจะเก่งนะคะเขาจะรู้ว่าเราชอบอย่างไหนเนี่ยเขาก็จะเอาใจเราสารพัดสารพันเลยแต่พอเขาได้เราไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ากลายเป็นหน้ามือกับหลังมือเลย มีเรื่องเกิดขึ้นแล้วจริงๆค่ะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ใครมาชอบเนี่ยเขาก็ยังเลือกไปอย่างคำถามเมื่อกี้อะค่ะนี่ก็มีนายคนหนึ่งซึ่งเขาคงศึกษาว่าผู้หญิงคนนี้ชอบใครยังไงอะไร เขาก็ มาเนี่ยถามทุกอย่างเป็นที่ถูกกิเลสของผู้หญิงคนนี้มากมีใหญ่พ่อแม่พี่น้องจะห้ามปรามยังไงยังไงเขาก็เลือกค่ะ พอแต่งงานกันยังไม่ทันถึงอาทิตย์หนึ่งเลยไอ้นายคนนี้เปลี่ยนไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือต้องใช้คำว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะคะ แล้วก็ทุกข์เขาก็ทุกข์ตลอดชีวิตแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะว่าเขาเป็นคนดึงดันเองค่ะและในที่สุดเนี่ยเขาเล่าให้พวกเราฟังว่าจำเอาไว้จำเอาไว้อย่าเชื่ออย่าเชื่อตัวเองเพราะว่าบางทีเราจะไปเจอเอาที่เขารู้เขาฉลาดเขาก็เอาตามกิเลสเราพอเรา ตกลงปลงใจไปแล้วเนี่ยคราวนี้เขาก็ถือว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าเราแล้วนะคะตรงนี้ค่ะให้เราดูให้นานๆให้ รอบคอบ ถ้าเพื่อนที่สนิทกันไปมีแฟนเป็นเพศเดียวกันแล้วเรารู้สึกว่าผิดปกติทางจิต แล้วเรารู้สึกคือถ้าเพื่อนที่สนิทกันนะคะไปมีแฟนเป็นเพศเดียวกัน แล้วเรามีความรู้สึก อันนี้นับว่าอ๋อเรามีความรู้สึกไม่ดีกับเพื่อนสนิทของเรานับว่าผิดปกติทางจิตหรือเปล่าผิดไหม ก็ต้องผิดแหละนะคะอย่างที่เราบอกแล้วว่าการที่อยู่ดีๆเราฝืนธรรมชาติเราไม่เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยค่ะมันก็ต้องเป็นอะไรที่มันใจของเราเนี่ยไม่เที่ยงตรงต่อความเป็นจริงเราก็ควรจะพยายามที่จะชี้แนะเพื่อนให้เห็นแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเสียอย่าไปซ้ำเติมเขาอย่าไปว่าให้เขาเกิดความรู้สึกว่า เมื่อทุกคนไม่เอาเราเราก็จะต้องดึงดันไปนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรารักเพื่อนเรามากเนี่ยเราก็อาจจะมีอารมณ์แล้วเราก็จะใช้คำรุนแรงกับเขามันก็เลยเหมือนอย่างกับช่วยกันผลักให้พังไปทั้งคู่ เราแผ่เมตตาให้เขาเราพยายามที่จะชี้ให้เขาเห็นว่ามันไม่ดีหรอกนะยั่งยืนไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทางที่ถูก แล้วถ้าเผื่อเราใจของเราเยือกเย็นแล้วเราก็ทำให้เขาเห็นว่าที่เราพูดเนี่ยเราหวังดีเรารักเขา บุญมีเกื้อหนุนกันเขาก็อาจจะฟังนะคะแล้วเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรม ยังมีวงเล็บต่อค่ะว่าแต่ถ้าเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่เพื่อน เราก็จะไม่รู้สึกอะไรก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเรารักเพื่อนเราเราก็ห่วงเพื่อนเราคนอื่นก็ช่างหัวมันเป็นไรไปแล้วมันจะไปทำอะไรนะคะอันนี้ก็เป็นของปกติธรรมดาแต่ยังไงยังไงก็ตามค่ะความรู้สึกของเราเนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่ถูกไม่ใช่ว่าเราวิปริตไปนะคะ คนเราที่ยอมให้คนอื่นข่มเสมอทำอย่างไรจึงจะทำให้เขาเห็นค่าของตัวเรา เราอย่าไปคิดห่วงว่าให้คนอื่นมาเห็นค่าของเราเราต้องเห็นค่าของตัวเราก่อนค่ะเราอย่าไปยอมให้เขาข่มเราถ้าเกิดเรามีเหตุมีผลนะคะอย่างที่ครูบอกแล้วไงคะว่า ใครเขาจะคิดยังไงช่างเขาเขาจะวิพากษ์วิจารณ์เราจนปากเขาฉีกไปถึงท้ายทอยก็เรื่องของเขาเราเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะเราต้องทำสติของเราให้เป็นรากแก้วยังพื้นให้แน่นลมปากเขาเป่าเราเท่าไหร่เราก็ไม่คลอนแคลงตาม ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยค่ะอีกหน่อยคนอื่นเขาก็จะเห็นค่าเราเขาก็จะข่มเราไม่ได้ที่เขาข่มเราได้เนี่ยเพราะเราเอาตัวเราไปให้เขาข่มนะคะ คราวนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะเราต้องเห็นค่าเราก่อนแล้วเราก็ต้องยืนหยัดให้เขาเห็นว่า ฉันก็มีคุณค่า ถ้าเราคิดว่าเรารักใครสักคนแต่เขามีแฟนแล้วเราจะทำใจอย่างไรโอ้เราก็รักเขาอย่างเพื่อนสินะคะ คนอื่นคนอื่นมีอีกเยอะเราก็หาใหม่ได้นะ ทำอย่างไรจึงจะหายเหงา ถ้าเกิดเรานั่งจมอยู่กับความคิดของเราคนเดียวเนี่ยมันก็เหงาไปเรื่อยค่ะถ้าเราลุกขึ้นออกไปออกกำลังเราไปหาเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปดูตอนนี้เขามีงานอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์เดินออกไปดูบ้าง เราก็อาจจะพบเพื่อนใหม่แล้วก็อาจจะพบเรื่องอะไรที่น่าสนใจใส่ใจนะคะใจเนี่ยค่ะมันต้องมีอาหารเราต้องเลือกหาอาหารที่มีคุณภาพแบบเดียวกับที่เราหาอาหารถูกหมู่เหล่าให้ร่างกายเราถ้าเรารู้จักทำอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่เหงาและเราก็จะไม่รู้สึกว่าเราจะเอาใจไปผูกพันกับคนโน้นคนนี้คนนั้นให้มันยุ่งหัวเรานะคะเราก็จะมีความสุขเป็นอิสระแล้วก็ตรงนั้นก็ดีตรงนี้ก็ดีเราก็มีอะไรอะไรอะไรรื่นเริงบันเทิงใจเราไปเรื่อยๆสุขภาพใจเราก็จะแข็งแรงดีค่ะ ทำอย่างไรจึงไม่ต้องแสวงหาคนที่จะมาเข้าใจเราคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่า เราก็ต้องอย่างที่ครูบอกนะคะเราต้องทำให้เราเห็นค่าของเราก่อนแล้วเราก็ไม่ไปพึ่งคนอื่นพอเราพึ่งตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดอยากจะไปเกาะมือคนอื่นอยากจะให้เขามาช่วยฉุดเราขึ้นไปเราจะไปไหนเราก็เด้งตัวเราไปได้สบายนะคะจะไปซ้ายไปขวาเราก็ไปได้ทั้งนั้นน่ะถ้าเรามัวแต่โอ๊ยหาคนที่เขาเข้าใจเราพอเขาเกิด มีงานเข้าโอ๊ยตายแล้วตายแล้วนี่เขาไปเห็นคนอื่นดีกว่าเราหรือยังไง ทุบท้องตัวเองอีกแล้วไม่เอานะคะเราต้องรักเราเราต้องพึ่งตัวเราและอีกหน่อยคนเขาก็จะเห็นคุณค่าของเราคราวนี้เราก็จะได้เลือกซ้ายเลือกขวาให้เป็นที่ถูกใจเรา แล้วถ้าชอบเพศเดียวกันเล่าผิดไหม ผิดนะคะเรา ธรรมชาติบอกแล้วว่าผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องชอบผู้ชายเราก็ทำให้เป็นธรรมชาติค่ะเราก็อย่าไปทำอะไรที่มันจะมีปัญหาต่อไปในภายภาคหน้า มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งแฟนเขาไม่ยอมให้ไปไหนจะมาอยู่กับเพื่อนก็ไม่ได้เขากลัวว่าจะไปมีคนอื่นตอนนี้เราก็ค่อนข้างห่างจากเพื่อนขอคำแนะนำให้เพื่อนหน่อยค่ะบอกเพื่อนเลยว่าเลิก นะคะเลิกค่ะเพราะว่าโอ้โหนี่ขนาดเป็นแฟนนะยังใส่คุกเอาไว้อย่างนี้ถ้าแต่งงานกันไปนี่ตายเลยไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลยนะคะไม่เอาค่ะ อิสรภาพของเราไปขายอะไรกันให้กับคนอย่างเงี้ย ไม่เอาถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยเราแหลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเพื่อนค่ะว่า ให้มันรู้กันไปเลยเลิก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  เราต้องรักษาอิสรภาพของเราเอาไว้คนเราจะรักกันเนี่ยค่ะต่างคนต่างก็เหมือนต้นไม้สองต้นที่ขึ้นตรงแต่ว่า โน้มกิ่งเข้ามาให้ร่มเงากันแต่ไม่ใช่บดบังกันหรือว่าเอาอีกคนหนึ่งไปให้กลายเป็นบันไซอยู่ภายใต้เงาของกันนะคะอย่างนั้นไม่เอาค่ะไม่เอา ครูก็หวังว่านะคะ เราคงพอจะได้ไอเดียนะคะว่ารักปลอดสารยังไง แล้วก็เราก็โดยเฉพาะอย่าทำมลพิษใส่ตัวเองหรือมากกับคนอื่นนะจะเอามลพิษมาใส่เราเนี่ยไม่ได้เท่ากับเราแล้วค่ะที่เราทำให้ตัวเองเหมือนอย่างกับที่ว่าอู้ทำยังไงจะหาคนที่เข้าใจเราเราเข้าใจเรานะคะถึงจะรอดปลอดภัยถึงจะดีค่ะ ครูก็หวังว่าที่เราเสียเวลามาคุยกันตั้งเยอะบางคนก็แหมมีความอดทนอย่างสูงจะหาวก็ไม่ยอมหาวนะคะเพราะมันก็เห็นใจโอ้นั่งไม่กระดุกกระดิกกันเลยตั้งแต่ 5 โมงเย็นเนี่ยนะคะ ครูก็ซาบซึ้งมากค่ะว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ภาคทุกคนได้รับการอบรมมาอย่างดีแล้วก็ สิ่งที่เราพูดคุยกันวันหนึ่งถ้ามันมีวิกฤตในชีวิตขึ้นก็คงจะพอเป็นแนวทาง ครูตั้งในใจเอาไว้ว่าอะไรที่ครูพูดครูให้ไปเนี่ยค่ะคงจะเป็นเหมือนอย่างกับว่าสิ่งที่จะเตือนให้ลูกศิษย์ของครูสามารถที่จะ มี สติปัญญาที่จะแก้ไขเวลาที่เราเข้าวิกฤตนะคะแล้วก็เอาตัวให้รอดปลอดภัยมาได้และก็ขอให้ชีวิตของลูกศิษย์ครูทุกคนเนี่ยค่ะประสบแต่ความสุขความสำเร็จ คิดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ
ยังไม่ได้แจก
โอ้ เอาเลยค่ะเอาหนังสือไปแจกกันค่ะไป